กลับสวัสดี FC พี่ป้าน้าอานะครับนะพ่อพ่อแม่แม่ที่ติดตาม ช่องสูตรลับนำโชคนะครับผม REP ที่ 6 เรามาดูอันนี้ดีกว่าใครรอนะครับสำหรับเลขเด่นวันศุกร์งวดนี้สูตรเลขเด่นวันศุกร์มันได้อะไรนะครับ จากสถิตินะ ล่าสุดนะอันนี้คือล่าสุดที่ออกวันศุกร์ก็คือน่าจะเป็นวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมปี 68 นะครับก็คือปีนี้ ก็ออกไปที่ตัวนี้นะครับ 251309 นะครับนี่ 16 เดือน 5 251309 แล้วก็ 87 นะครับ สูตรที่ผมใช้คำนวณก็คือสูตรนี้นะครับ หลักแสนบวกหลักหน่วยบน รอบที่แล้วได้ 0 กับ 1 จะต้องมาในชุด 3 ตัวบนจะต้องมี 0 กับ 1 ติด นะครับ ก็มาที่ตัวนี้นะครับ x 0 x ออก 309 ครับ 309 นี่ มาไล่ดูสถิติอันเก่าที่ผมเคยลงนี่ สูตรนี้มันมีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ ส่วนมากจะมานะครับเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 12 ปี 65 อันนี้ผมเคยทำลงให้ดูแล้วนะครับ มันได้เด่นในตรงนี้นะ แสนบวกหน่วยเนาะได้เด่น 1 กับ 2 มาที่ 196นะ3ตัวบนมี 1 ติดมานะครับ1บวก6ได้ 7 กับ 8 งวดถัดมานะครับออกวันศุกร์ ออก872นะครับมี 78 ติดมา ทั้งคู่ งวดถัดมาได้เด่น 4 5 นะครับเลข 4 มาที่หลักร้อย ออก 478 ได้เด่น 78 นะครับ ออกไปที่ 097 นะครับเลข 7 มานี่อันนี้เฉพาะบนเลยนะครับ2บวก7ได้เด่น 9 กับ 0 นะครับมาที่ตัวไหนนี่เลยครับ 395 นะครับก็ออกไปที่ เลข 9 นี่ออกเลข 9 นะเด่น ได้ 4 5 งวดนี้ออก 603 นะครับหลุดนะครับสูตรนี้หลุด แล้วก็มาเป็นไง ได้ 5 กับ 6 กลับมาเดินต่อครับออก 8 6 7 ได้ 78 นะครับหลุดครับได้ 04 ออก 044 นะแล้วก็ล่าง 32 ได้ 90 นะครับ เนี่ยมาดู 3 งวดหลังสุดนะครับออก ได้ 90 ออก 79 ครับนี่ 9 มา 10 หน่วย ได้ 78 นะครับ 78 ออก 388 นะครับนี่ มานะครับบนมี 8 ล่าสุดนะครับทำได้ 0 กับ 1 ออกที่ 309 นะครับ 309 นะ สำหรับสถิติวันศุกร์ งวดนี้มันได้เด่นในชุด 3 ตัวบนจะต้องติดตัวนี้ครับก็คือ แสนนะอันนี้ออกวันศุกร์ล่าสุด 251309 นะครับแสนก็คือ 2 บวกด้วย 9 2 บวก 9 เป็น 11 นะครับ ได้ 1 กับ 2 นะครับงวดนี้ได้เลข 1 กับ 2 จะเป็นตัวไหนมานะครับจับ 3 ตัวบนจะต้องมีตัวนี้ครับ เลข 1 เลข1เลข1ตรงนี้ก็จะเป็นเลข2นะครับ เลข2เลข2นะ ส่วนมากจะมานะครับติดบนอย่างเดียวก็จะเป็น1 x x x 1 x x x 1 2 x x x 2 x แล้วก็ x x 2นะครับตัวไหนจะมานะครับระวังเนี้ย3ตัวบนจะต้องมี1กับ2ติดนะครับรอบนี้อาจจะมา10หน่วยเหมือน3งวดหลังสุดนี้นะครับ3งวดหลังสุดนี้มา10หน่วยนะครับเคยมา100นะครับเคยมา100 <coughs> ส่วนมากจะมาหลักไหนมากกว่า1กับ2มา100 7กับ8 100กับ10 4กับ5 100นะครับ7กับ8หน่วยนะครับ หน่วยนะ9กับ0ได้9 5ครับ4 5อันนี้หลุด5 6 6หลัก10 7 8หลุด9 0นี่ล่าสุด3สุดนะ0มาหน่วย8มา10หน่วยนะครับก็คือออก88นะครับเบิ้ล แล้วก็ล่าสุด ได้01นะครับก็มา09นะครับมาได้ทุกหลักนะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้วันศุกร์นะครับจับ3ตัวบนจะต้องมี1กับ2ติดอยู่ในชุด3ตัวนะครับผมฟันให้1กับ2ติด ทีนี้มาดูเด่นวันศุกร์เด่นวันศุกร์คืออะไร เด่นวันศุกร์ผมเคยลงให้เรียบร้อย ตั้งแต่ผมทำชุด2ตัวล่าง2ตัวบนนะเด่นวันศุกร์ เด่นวันศุกร์จะขาดเลขนี้ไม่ได้นะครับ มีงวดเดียวที่ไม่มานะครับจากตั้งแต่ปี65นะที่ออกวันศุกร์นะ ดูสถิติเขา เด่น7 8 9ออกอะไรครับ93มาได้บนล่างครับ7 8 9มา9 6 5 8 8 9 8กับ9 5 8ลงล่าง9 6ขึ้นบน7 8 9ออก72อันนี้เฉพาะ10หน่วยนะครับ7 8 9ออก72บน7 8 9มาตัวไหน7 8 7กับ8ติดหมดครับบนเลย แล้วก็ล่าง91ครับ7 8 9มาหมด7 8 9อันนี้ออกอะไร97 91นะครับ 7มา97 9มา97 91ควบบนควบล่างเลยนะครับ9ตัวเดียว789 95ครับนี่บนนะครับ789ออก79 79 79นี่9กับ7มาคู่เลยนะครับ789ออกอะไร67นี่มา7 6 7บน28ล่าง8มานะครับ789มีงวดนี้ที่ไม่มาออก044กับ32วันที่1เดือน11 67ครั้งเดียวที่ไม่มานะครับในรอบ กี่ปีไม่รู้เนี่ย <laughs> แล้วก็มา789นี่ก็มา79อีกแล้วครับ79บนนะครับ23ล่าง7มา9มา งวดล่าสุด ไม่ใช่งวดล่าสุดเนี่ยงวดก่อนอันนั้นใช่ไหมที่ได้01งวดล่าสุดนั่นแหละ ก็ใช่แล้วล่ะ <coughs> อันนี้779ไปแล้วเนาะ งวดนี้ล่ะ789 <coughs> ถ้าจับแบบนี้ก็จะเป็น8นะอันนี้8เนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับตรงนี้เนาะ ไม่เกี่ยวกับไอ้309นะครับ คือเอา จับเฉพาะ789มันจะมา8ตรงนี้ก็คือ88นะครับแต่ล่าสุดมันออกไปที่ตัวนี้ครับ309กับ87เห็นไหม มันก็มาทั้ง7ก็คือ87นะครับ87ล่างนะครับ9บน09 789มาหมดครับงวดนี้ก็น่ากลัว <laughs> น่ากลัวจะมาหมดหรือเปล่า นะเด่นวันศุกร์จะขาดไม่ได้นะครับก็คือ เด่นศุกร์7 8 9นะครับ บนล่างครับ7 8 9 3ตัวนี้ครับผมให้7 8 9เป็นตัวที่เด่นที่สุดนะครับ จับชุด2ตัว บนล่างนะครับเด่นศุกร์จะต้องมี 7x 8x 9x หรือ x 7 x 8 x 9นะครับผมไม่ขอเขียนกลับนะเอาเป็นว่าเด่นศุกร์จะต้องมี ชุดนี้มาประกอบนะครับ จับในชุด2ตัว บนล่างครับ7 8 9ครับ3ตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญนะครับนะฟังดีๆ ทีนี้บนผมมี1กับ2 71 72ได้ไหม <laughs> 81 82 91 92มาดูล่างก่อนนะครับ ล่างในตรงเนี้ยงวดล่าสุดมันมี0ชน ศุกร์เด่น789มันมี7อะไร มีอยู่นะเยอะอยู่นะ38 39 38 39อันนี้สายศูนย์ ลองดูก็แล้วกันนะล่างจะมาได้เปล่า มี789อ่ะ มี38 39อันนี้ผมจับแต้มตามแต้มหรือเปล่าเนี่ยใช่จับตามแต้มเลยเนาะ มี9แล้วทำไมไม่ติ๊ก38ก็มี38ด้วยไม่ใช่38 39 48 49ประมาณนี้ เนี่ยก็มี89เยอะอยู่นะล่างนะครับ ล่างจะมาแบบไหนนะ อันนี้บนผมให้1กับ2ก็แล้วกันนะครับ บนถ้า1กับ2มา เห็นไหม ไอ้ศุกร์เด่น7 8 9มันก็จะมี4 7 1นี่เห็นไหม เนี่ยลองมองดู2ตัวบนผมอะมี1กับ2ติด มี1ไหม2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1นะผมไม่มองสาย7 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5อุ้ยจะมา70หรือเปล่า40 41 42 43 45นี่ก็2 1นะเมื่อกี้มันได้เด่นที่1กับ2อาจจะเป็นชุดสายนี้หรือเปล่า สาย2ล่ะ2ไม่มีนะ2 4 2 1ก็สั่ง7 2นี่ตรงนี้ สายนี้ อันนี้สาย1จากสูตรนี้1ก็มีหลายตัวอยู่นะ1 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 2ไม่ชน เนี่ย สาย1ถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ13ถึง18ทีนี้ตรงนี้ไม่มี18ตรงนี้มี1 1 2 3ชน3 1ถึง7 1นะครับ บนก็จะประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวดูรอดูชุดสรุปกันแล้วกันนะอันนี้วันนี้ผมยังไม่สรุปให้นะ ก็ลงเป็น ชุดเด่นให้กันแล้วกันสำหรับเด่นบนนะครับอันนี้ เลขติดบนนะครับ3ตัวบนจะต้องจับที่1จะมาหลักไหนแค่นั้นแหละแล้วก็2นะครับ จะมาหลักไหนแค่นั้นเองนะครับ1กับ2ผมให้เด่นบน1กับ2จับคู่กับตัวไหน นะครับส่วนเด่นศุกร์7 8 9ครับจะต้องมีมาครับวันนี้ มองที่7 8 9ล่างก็มีเยอะอยู่นะ7 8 9บนก็ต้องมี7 8 9นะคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับผม ก็ รอ EP ถัดไปก็แล้วกันนะครับผมจะสรุปแบบไหนให้อันนี้ก็ให้เด่นบนไปก่อนคือจะต้องมี1กับ2นะครับติดบน ค่อนข้างที่จะแน่นอนผมว่า1กับ2น่าจะมานะครับ ไม่1ก็2นี่แหละเด่นบนนะครับติดมาแน่นอนนะ ส่วน7 8 9บนล่างจะต้องไม่ขาดจะต้องมีเป็นตัวแปรอีกทีหนึ่งนะครับนะ สำหรับ EP นี้ ก็ ฝากไว้ใครที่เป็น สมาชิกรายเดือนผมลงชุดสรุปให้แล้วนะ <laughs> สรุปแบบ ก็ถามว่าแบบเน้นเจาะเลยไหมก็ประมาณพอประมาณนะครับ ลงให้แล้วนะชุด3ตัวบนก็ลงให้ด้วยนะใครที่ อยากได้ข้อมูลเร็วๆแบบว่าชุดสรุปเร็วๆวันนี้ที่22ผมก็สรุปให้สมาชิกที่สมัครรายเดือน รายเดือน เดือนละ50เดือนละ100ทางช่อง YouTube ที่เป็นแคมเปญขึ้นมานะ ใครที่เป็นสมาชิกก็ได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ3ตัวก็จัดให้เรียบร้อยก่อนเพื่อนเลย2ตัวตัวเน้นล่างเน้นบนให้นะครับแยกแล้วก็ มีออมสินให้ด้วยนะครับฝากออมสินให้ก่อนเลยนะครับใครที่เป็นสมาชิกรายเดือนนะครับผม ก็ สมัครได้นะครับ ขั้นต่ำ50 บาทเองนะครับ นะ super fan <laughs> ขั้นต่ำ50ขั้นที่2 100แล้วก็ขั้นที่3ก็จะ อยู่ที่450 บาทนะครับผมใครอยากได้ข้อมูลก่อนเพื่อนก็ ฝากด้วยนะครับนะ สมาชิกรายเดือนก็ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะครับสำหรับการสมัครสมาชิก ทางช่อง YouTube กดตรงคำว่าสมัครนั่นแหละนะครับก็จะมีขั้นตอนให้ กรอกให้ทำนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ